เข้าครัวกับพลอยวันนี้จะชวนทำเมนูลาบหมูสับค่ะ เริ่มต้นด้วยการซอยหอมแดงก่อนนะคะ ซอยต้นหอมค่ะ ซอยผักชีค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ รวนหมูสับจนสุกค่ะ พักเอาไว้ก่อน ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ข้าวคั่ว น้ำตาล พริกป่นค่ะ น้ำมะนาว คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสตามเพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบหมูสับของเราทำง่ายมากๆเลย เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ